สวัสดีวันจันทร์ที่ 13 ธันวาคม 2564 นะครับ พบกันได้ทุกวันกับบทวิเคราะห์ฟุตบอลจากเฮีย ทางช่อง YouTube กวินกูรูสปอร์ตนะครับ ก่อนจะไปฟังบทวิเคราะห์วันนี้อย่าลืม แอดไลน์ไปด้วยนะครับ @kawin99 แอดไปรับทีเด็ดฟุตบอลฟรีกันได้ทุกวันครับ มากันที่ทีเด็ด คืนนี้นะครับ 1 คู่คัดเน้นๆ ไปกันที่กัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับ ลงสนามเวลา 02:45 นาทีครับ โรม่าครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสเปเซียไปดู Head to Head คู่นี้กันก่อนนะครับ เจอกันมา ล่าสุดนะครับเสมอกัน2-2นะครับในฤดูกาลที่แล้ว ก่อนหน้านั้นเจอกันมาก็เล่นที่บ้านของโรม่านะครับ โรม่าเนี่ยเอาชนะได้ 4-3 นะครับแบบฉิวเฉียดนะครับ คู่นี้เจอกันทีไร ยิงกันเยอะทุกทีนะ มาดูผลงานของโรม่ากันบ้างครับ นัดล่าสุดนี่เล่นในฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ก็บุกไปเอาชนะ CSKA โซเฟียได้ 3-2 นะครับ ก่อนหน้านั้นเล่นในลีกแพ้คาบ้านให้กับอินเตอร์มิลาน 0-3 ครับ มากันที่สเปเซียทีมเยือนวันนี้กันบ้างนะครับ ผลงานหลังๆก็ต้องบอกว่าไม่ดีนะ 5 นัดหลังสุดนี้ชนะได้แค่นัดเดียวนะครับ นัดล่าสุดเสมอซาซูเอโลนะครับ2-2นะ ก่อนหน้านั้นก็บุกไปแพ้อินเตอร์มิลาน 2-0 นะครับ มาดูตารางคะแนน กันบ้างนะครับ ตอนนี้โรม่าอยู่อันดับที่ 8 นะครับ ลงเล่นไป 16 นัด ชนะ 8 เสมอ 1 แพ้ 7 ยิงไป 24 ประตู เสียไป 19 ประตูนะครับ มี 25 คะแนนนะครับ ส่วนทางด้านสเปเซียครับ อยู่อันดับที่ 17 นะ ลงเล่นไป 16 นัด ชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ถึง 10 นะครับ ยิงได้ 17 ประตู เสียไป 36 ประตูนะครับ ถือว่าเสียประตูเยอะเป็นอันดับที่ 2 ของลีกนะ รองจากซาแลนิตาน่านะครับ มีเพียงแค่ 12 คะแนนนะครับ ลุ้นหนีตายเต็มตัว นะไปดูความพร้อมตัวผู้เล่นวันนี้ของทั้ง 2 ทีมกันบ้างนะครับ ไปดูทางด้านโรม่ากันก่อนนะครับ ของโชเซ่มูรินโญ่นะครับ ก็วันนี้นะ ตัวเจ็บตัวแบนเนี่ยต้องบอกว่าเยอะพอสมควรเลย นะวันนี้ ไม่มีนิโกโลซานิโอโลนะครับ จาลูก้ามันชินี่นะครับ ติดโทษแบนทั้ง 2 คนเลย ส่วนตัวเจ็บครับสปินัสโซล่า ลอเรโซ เปเรกินีนะครับ สตีเฟน เอลชาลวี พวกนี้เจ็บหมดเลย ส่วนทางด้านสเปเซียนะครับ ทีมเยือนตัวเจ็บตัวแบนไม่มีครับวันนี้ full team นะครับ มาดู 11 ตัวจริงครับ ที่คาดว่าจะลงสนามวันนี้ของโรม่าครับ ผู้รักษาประตูก็เป็น รุยปติซิโอนะครับ แผงหลังก็มีคริสสมอลลิงนะครับ โรเจอร์อิบันเยสนะครับ แดนกลางก็มีเฮริกมาคิทยานนะครับ ไลอันคิตตันเต้นะ จอแดนแวร์ตูนะครับ แดนหน้าก็มีทอมมี่อัปราฮัมนะครับ ส่วนทางด้านสเปเซียนะครับ ก็นำทัพมาโดย เรมันไนท์นะครับ ดานิเอเล่แวเด้นะครับนะแดนกลางก็มี จูริโอ มาจอเร่นะครับ ยาโคโบซาร่านะครับ พร้อมลงสนามนะ วันนี้ เรทราคาเปิดมาให้เจ้าบ้านนะครับ หมาป่าโรม่าเป็นต่ออยู่ที่ 1 ลูกนะครับ ต้องยิงถึง 2 ประตูนะครับ ถึงจะเฮเต็มนะ แต่วันนี้เหนือกว่าเยอะครับ แล้วอันดับคะแนนเนี่ย ก็ต้องบอกว่าห่างกันพอสมควรเลยนะ โรม่านี่ลุ้นพื้นที่ยุโรป ส่วนสเปเซียลุ้นหนีตายครับ วันนี้ยังไงก็ต้องไปโรม่านะครับ 3 แต้ม วันนี้น่าจะไม่พลาดครับ จัดไปครับตัวเดียวเน้นๆวันนี้ที่หมาป่าโรม่าครับ จะเปิดบ้านเอาชนะสเปเซียไปได้แบบสบายๆครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ แอดไลน์กันไปด้วยนะครับ @kawin99 มีทีเด็ดฟรีให้ทุกวันทางไลน์นะครับนะวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ เฮงๆรวยๆนะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องกวินกูรูสปอร์ตด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ